โดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โห ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่โอ้โหมีไซส์ครับ มีไซส์โอ้โหอะไรไม่รู้ครับ โอ้ยโดนแล้วครับโดนเร็ว โอ้โหพาหนักมาก พาหนักครับพาหนักโอ้โห ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับช่องจ่าเล็ก MF นะครับ สำหรับวันนี้ก็หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับเนื่องด้วยว่ามรสุมเข้านะครับ วันนี้ก็เห็นบรรยากาศ โอเคนะครับ ก็เลยมา จัดกันอีกสักรอบนะครับ วันนี้ก็กะว่าจะมา เจิมคันใหม่ด้วยครับคันใหม่รอกใหม่ ตัวที่เพิ่งถอยมาแทนตัวเก่าที่ ปลดระวางไว้นะครับ ไม่ไหวจริงๆแล้วตอนนั้น รอหัวน้ำขึ้นนะ น้ำกำลังนิ่งๆอยู่รอให้น้ำเดินก่อน <coughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สะพานยาว นี่ครับสะพานเล่ สะพานอันยาวสุดนะครับพอดีเรือเพิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับ ก็มาลอยลำอยู่กลางสะพานก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคงจะได้ชมผลงานกันครับ วันนี้คงจะ ผมคาดหวังไว้นะครับ ว่ามันต้องเดือดอีกแน่นอนนะครับเพราะว่าหลังจากมรสุมแบบนี้นะครับ แล้วก็มาลงใหม่ๆนะครับ ต้องมีตัวแน่นอนครับต้องมีผลงานยังไงก็ต้องมีครับ แต่ก็ ฝากไว้อีกอย่างนะครับของในทะเล <laughs> อย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากนะครับเดี๋ยว มันพอมันผิดหวังเนี่ยเราไม่สนุกกับการตกปลานะครับ ก็คิดแค่ว่าออกมาสนุกนะครับ ออกมาผ่อนคลาย ยามว่างนะครับ อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับ หาความสุขดีกว่าคิดให้มันเป็นความสุขนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมผลงานกันไปครับ วันนี้ก็นี่ครับ เราจะมาเจิม ชุดใหม่กันนะครับ ที่เอามาแทนตัวเก่านะครับ เมื่อกี้ก็โดน <laughs> น้ำซัดไปเปียกเลย นี่ครับ คันก็ใหม่นะครับนี่ จะบอกว่ามันเพิ่งถอยมาเพิ่งมาเจิมนะครับ คันเนี่ยเป็นของ Stom นะครับ Micro jigger แล้วก็รอกนะครับ Shimano Nasci นะครับ เบอร์ 2500 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมใส่สาย PE เพิ่งโหลดไว้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็น PE 1 ของอาราชินะครับต้นน้ำ200 เมตรต่อเนื่อง พอดีสายนะครับ ก็พอดีรอกพอดีนะครับ ส่วนงานหมึกนะครับผมก็มาแนะนำก็เป็น 0.4 กับ 0.6 นะครับ ก็คือถ้าว่าเอาแบบสนุกสนุก เล่นงานชายฝั่งนะครับเคาะแบบ เหยื่อไม่เกิน 2.2 2.5 ประมาณนี้ครับ ขนาด 0.4 นะครับหรือไม่ก็อัพมานิดก็ 0.6 นะครับ สาย รุ่นนี้นะครับมีให้ใช้ตั้งแต่ 0.4 ถึง PE 12 นะครับ ก็ สำหรับ FC ที่ต้องการ เลือกซื้อเอาไปใช้นะครับก็แนะนำก็โซนกระบี่ก็ร้านชาร์กนะครับ ในตัวโซนกระบี่ร้านชาร์ก แล้วก็โซนนครก็ร้านเซาเทิร์นนะครับ แล้วก็โซนตรังก็ ร้านบางสักฟิชชิ่งนะครับ ลองไปเลือกซื้อลองมาใช้กันดูนะครับ นี่ครับ ของต้นน้ำนะครับ แบรนด์ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็น้ำน่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวเราประกอบอุปกรณ์กันก่อนนะครับแล้วก็ ไปหาผลงานกันครับ โอเคครับไปครับ เหยื่อตัวแรกที่ใช้วันนี้ก็เป็นสโลแฮกนะครับ ตัวนี้ขนาด10 กรัมนะครับเพราะว่าน้ำยัง ไม่ เดินยังไม่แรงมากนะครับก็เอาตัว10 กรัมไปลองใช้ก่อนนะครับ โอเคครับ นี่นะครับตัวเหยื่อ หาซื้อได้ที่ร้านชาร์กนะครับชาร์กฟิชชิ่งหนองทะเลนะครับ มีครบทุกรุ่นนะครับของต้นน้ำ นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวประกอบเหยื่อก่อน น้ำเริ่มจะเดินแล้วครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็น ชมพูเรืองแสงนะครับ ก็คือสับตรงไปเลยนะครับของผมไม่มี ตัวอื่นมากั้นนะครับก็คือใส่ตรงไปเลย แล้วก็เซตเบรกให้ ออกได้นิดนึงนะครับ โอเคครับประมาณนี้ ปลาเริ่มมีลูกปลาขึ้นหน้าน้ำแล้วนะครับ มีการไล่กันหน้าน้ำแล้ว บรรยากาศได้มากครับตอนนี้หลังจากมรสุมไปนะครับ ต้องมีผลงานแน่ๆครับรอบนี้ คงมีอะไรให้เล่นนะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โห ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่โอ้โหมีไซส์ครับ มีไซส์โอ้โหอะไรไม่รู้ครับ โอ้ยโดนแล้วครับโดนเร็ว โอ้โหพาหนักมาก พาหนักครับพาหนักโอ้ยโอ้ยกดเฮ้ยโอ้โหอะไรวะนี่ อะไรครับนี่ อะไรกันครับ อะไรกันครับโดนแล้วตัวแรกเลยโอ้โหคากล้องเลยโอ้โห หนักด้วยครับ หนัก หนักด้วยโอ้โห โอ้โห โอ้ยสุดยอดครับ กัดกันคากล้องนะครับเหยื่อ ตัวนี้สโลแฮกนะครับขนาด10 กรัมโอ้โหหนักด้วยครับหนักหนักครับหนัก มีไซส์มีไซส์ มีไซส์ครับโอ้โห โอ้โห กดหนักมากครับ น่าจะเป็นกระมงแก้มบางนะครับ เห็นมันร่อนแบบนี้โอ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 ้โหกระมงใหญ่ครับกระมงตัวใหญ่ครับโอ้โหดูตัว โอ้โห สะใจมากตัวโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหเจิมได้สวยครับ กับเหยื่อ โซโลแฮกนะครับต้นน้ำ ตัวนี้น่าจะเกือบครึ่งโลนะครับ ดูตัวครับ โอ้โห สะใจครับพี่น้องครับ โอ้ย วันแรก หลังมรสุม หมายแรกด้วยโอ้ย โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็น เหยื่อ สโลแฮกนะครับ นี่นะครับ ของต้นน้ำขนาด10 กรัมนะครับ โหเด็ดจริงๆ ดูตัวครับ ยังสวยครับ โอเคครับ เป็ดโคตรคม อันนี้ก็เป็น ช็อกโกแลตอาราชินะครับขนาด20 ปอนด์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวหากันต่อผมว่าต้องมีอีก โอ้โห ได้งัดแล้วครับมาถึงก็ได้งัดเลย สะใจ โอเคครับ เก็บไว้ก่อน ดูดีดูดี กัดหน้าดินเลยนะเมื่อกี้ ผมเคาะเรียบๆมา แสดงว่ามันน่าจะอยู่ใต้ลูกปลาพวกนี้นะครับ พอมันเห็นเหยื่อมันก็เข้าชาร์จนะครับ จังหวะเหยื่อพลิ้วพอดีนะ โอ้ย แสดงมันกัดมันอยู่นอกนะส่วนนอก สะใจครับพี่น้อง <laughs> โอ้โห ไม่ผิดหวังจริงไหมนี่ เคาะเบาๆนะจริงๆแล้วมันก็ไล่โฉบ จริงๆน้ำยังไม่เดินด้วยซ้ำนะครับตอนนี้ เพิ่งจะเริ่มจะไหลนะ โอ้โห งัดซะแบบ กระจุยกระจาย หรือมันตามมาจากด้านนอกเมื่อกี้ เดี๋ยวถอยไปอยู่ที่เดิมก่อน โอ้ยกัดโหดมาก คิดว่าจะเจอแก้มบางซะแล้ว หมายนี้เคยเจออยู่นะครั้งหนึ่งนะแล้วก็ครั้งเดียวแค่นั้นนะครับ แล้วก็ไม่เจอมันอีกเลยครับตอนนั้นมากับพี่ภาพนะครับ แล้วก็น้องกัดนะครับได้กันคนละ 2-3 ตัวนะครับตรงนั้น ตัวประมาณโลกว่านะครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว ใช่มันไหม จะเป็นเบาจัง โอ้โห ข้างไฟนะครับ โอ้ มันโดนทุกสายพันธุ์จริงๆครับเหยื่อต้นน้ำ ผมว่ามันน่าจะอยู่ไม่ไกลอยู่แต่โซนนี้นะ มันต้องมีฝูงมันต้องมีฝูง ขอให้มันมีฝูงครับ กระมงพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีฝูงนะครับ อยู่ไม้ชายฝั่งแบบนี้ โอ้โหเยอะมากครับฝูงเยอะมาก โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว ฝูงเยอะมากจริงๆครับ เอา นี่มึงไหนตามตัวเลย โอเคครับ ตัวเยอะมีตัวเยอะ ต้องทิ้งหมอใหม่ครับ โอ้โห เมื่อกี้เสียดายนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ กระมงแก้มบางนะครับตัวประมาณไซส์โลกว่าๆนะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วอยู่ในรัง เดี๋ยวดูครับว่ามันจะมีฝูงไหม เสียดายครับ กดหนักๆมากเมื่อกี้ คือลงไม้แรกก็โดนเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เปิดโกโปรไว้ มาดูกันไหมครับ ว่ามันจะมีฝูงไหม แต่น้ำไม่เดินนะครับตอนนี้ ผมมาไม่ทันน้ำซะแล้ว โอ้โหแบบ กดหนักๆครับกดใหญ่ๆ ต้องหาฝูงหาตัวไม่ให้เจอนะครับ ผมว่ามันน่าจะมีฝูงครับเมื่อกี้มันเหมือนโดนกัดสองรอบ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ตัวอะไรไม่รู้ กดดีจังเอากระมงครับ กระมง ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ คิดว่าเป็นไอ้แก้มบางอย่างเงี้ยครับ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับพวกนี้ นี่น้ำกำลังนิ่งนะครับน้ำนิ่งๆ ลองเคาะเรื่อยๆดูครับ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ตัวนี้มีเสียงตัวนี้มีเสียง โอ้โห อะไรครับเนี่ยหัวเสียม หัวเสียมครับ โอ้โห โอ้โห นี่นะครับ หัวเสียมนะครับกับเหยื่อสโลแฮกนะครับตัวนี้ขนาด10 กรัม โอเค หากันต่อหากันต่อครับ แสดงว่ามันอยู่ใกล้นี่เลยครับ กัดใกล้ๆไอ้ตอหม้อเลยนะครับ ขนาดน้ำก็ลงแล้วนะตัวนี้ กำลังจะไหลลงครับ หัวเสียมยังอดใจไม่ไหวนะครับ ลงมาครับลงครับมาเป็นฝูงแล้วมาเป็นฝูงแล้วครับ โอ้โหดู มาเป็นฝูงแล้วครับ โอ้โห ไล่ไล่ไล่